เป็นที่รักของคนทั่วไป วงการลูกทุ่งไทย พ่อยิ่งใหญ่เหลือล้น ทั้งแต่งทั้งร้อง ดุจแสงทองของสุริยนต์แผ่แต่งไปทั่วแห่งหน ให้คนอบอุ่นหัวใจ ปั้นดาวพลาวแสงทุ่งแรงลายดวง เพชรโพธารามพุ่มพวง ดวงจันทร์สาดแสงสดใส ไวพจน์เพชรสุพรรณ ลือลั่นเพลงแหล่จับใจ วันนี้พ่อท่านจากไป คนไทยอาลัยทั่วเมือง นักร้องบ้านนอก ยังบอกว่าสุดยอดเพลง ยอมรับว่าพ่อเก่ง แต่งเพลงหลายเพลงฟูเฟือง ต่อชดขอร้อง ดังก้องไปทั่วมุมเมือง เพชรโพธารามรุ่งเรือง จากการขัดปั้นของพ่อ ลูกยังจดจำไม่เคยลืม ยลุกตุกปองแสนปลื้ม เพลงดังครั้งก่อนเคยขอ ด้านหน้าเวที พ่อร้องให้ไม่รังรอ วัดหนองคุณชาตินั้นนอ แฟนเพลงแห่ดูพ่อวิพัง